สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับผม หลายวันนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าที่บ้านนี้ฝนตกหนัก ทุกวันเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยว พามาดูในคลองหลังบ้านอีกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ดูบรรยากาศยามเย็นด้วยนะครับ พอดีฝนมัน เอ่อหยุด นะครับ ฝนมันซาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าน้ำในคลองก็กำลังมานะครับ ผมนี่บรรยากาศยามเย็นนะครับ ดูผักเหลียงฟังเสียงจักจั่นร้องนะครับใน ในสวนนะครับผม ก็ต้องขออภัย พี่น้องของเพื่อนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากยุ่งยุ่งอยู่กับเนี่ยครับ ฝน นะครับ ดูบรรยากาศในสวนเวลาฝนตกเยอะๆนะครับ มันก็จะแฉะอย่างนี้นะครับผม ดูผักเหลียง ผักเหลียงงามมากนะครับ ช่วงนี้ นะครับนี่ โอ้ไม่ได้เก็บไปผัด ไม่ได้ไปลวกจิ้มน้ำพริกอะไรเลยนะครับนี่สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ เริ่มเริ่มจะออกอีกแล้วนะครับ ดูน้ำในคลอง รู้สึกว่า มันจะแดงขึ้นมาอีกนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่กี่วันก็คงจะ แล้งแล้วนะครับ คงจะหยุดตกบ้าง นะครับขอนไม้ผม ลอยไปขอนหนึ่งนะครับ ที่ ผมเคยไว้นั่งนะครับ ไม่ทราบว่าไปไหนแล้ว นะครับนี่นะครับ ก็น้ำเริ่มเริ่มที่จะมานะครับ ก็นั่งดูอยู่ที่ สวนตาเล็กนะครับ อยู่พักหนึ่งแล้วนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ที่ผ่านมา สามสี่ วันผมก็ได้ลงกระชายนะครับนี่นี่ที่ผมพยายาม ทำอยู่สองวันนะครับ ปลูกตั้งแต่วันที่สอง สิงหานะครับ พอดีเป็นวันเกิดของน้องชายด้วยนะครับ ก็เลย ตั้งใจที่จะปลูกกระชายนะครับ ผมชอบปลูกต้นไม้ในวันที่สำคัญสำคัญสักหน่อย นะครับ แต่ความจริงแล้วก็ปลูกนั่นแหละครับ นะครับ นี่กระชายที่ผม คัดมาปลูกนะครับในต้นมันนะครับผม ก็ปลูก ประมาณสัก สามสี่ร้อย หลุมได้นะครับปลูกไว้ข้างๆคลองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แปลงผักกูดนะครับ ที่ผมเคยปลูกไว้เมื่อก่อน แล้วทีนี้มันไม่ค่อยผ่านนะครับ เพราะว่าดินดินทรายผักกูดก็คงจะไม่ชอบนะครับ ก็เลยลงลงกระชายนะครับ บรรยากาศยามเย็น ตรงนี้ขอนผมหายแล้วจริงๆครับเนี่ย นะครับเหลือแต่เหลือไว้แต่กา <laughs> ขอนหายไปหนึ่งขอน นะครับ มันก็อยู่ไม่ได้ผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับ เป็น โคนต้นมะพร้าวนะครับ นี่ก็ภาวนาที่จะให้ พัด ต่อไม้มาให้อีกครับนี่ต่อไม้วันนั้นที่ผมเคยลงคลิปนะครับนี่นะครับผม นี่ต่อไม้ที่ผมได้วันนั้นนะครับนี่เอาขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูนะสวยมากนะครับ เขาจะมีส่วนเขาส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับนี่ ก็ นี่เป็น ผลิตผลนะครับที่ ที่ธรรมชาติเขาเขาพามาให้นะครับนี่เอาแกนไม้สวยๆนะผมก็สะสมไว้นะครับเล็กๆนะครับเล็กๆอันนี้แกนไม้ก็สวยอันนี้อันนี้สวยมากนะครับเนี่ย ก็เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับเอาไว้แต่งขนำเพราะว่าผมจะยกขนำตรงนี้นะครับผม ลูกนั่งลูกอะไรก็เอามา วางไว้เรียบร้อยนะครับผมเปลก็ยังอยู่ที่เดิม นะครับดูน้ำในคลอง นะครับเยอะเยอะ ลื่นลื่นนะ ดูความแรงของน้ำนะครับ ต้นไม้อะไรก็ยังอยู่ ก็ อยู่อย่างนี้นะครับชีวิต ชาวสวนนะครับอยู่ใกล้คลองใกล้อะไรเราก็ต้อง ตามให้ทันนะครับ ต้องระมัดระวัง น้ำอยู่ตลอดนะครับถ้าหากว่าฝนตกเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกระชายที่ผมปลูก เมื่อ วันที่สองที่สามนะครับอันนี้ผมจะปลูกวันที่ วันที่วันที่สามนะครับนี่สามสิงหาที่ผ่านมานะครับเป็นกระชายที่ผมคัดแยกมานะครับผม ก็ไม่ได้ปลูกตามกระแสครับ แต่ว่าเมื่อก่อนผมก็ปลูกกระชายไว้พอพอได้ไว้แกงนะครับแต่ทีนี้ก็ มัน ก็เลยมีต้นมีอะไรก็ปลูก นะครับปลูก ดู ดูน้ำตรงนี้ครับ หน่อไม้ก็เริ่มที่จะบินแล้วนะครับนี่นี่หน่อไม้สูงแล้วอันนี้ไผ่หวานนะ ไผ่หวาน ก็ นี่ครับบรรยากาศชื้นแฉะเดินก็ โอ้นะครับนี่นี่นี่ ไม้ด่างอันนี้ วัยรุ่นเที่ยวหากันอยู่เหมือนกันนะครับ เยอะแยะนะครับที่สวนนี่กระชายเริ่ม เริ่มที่จะโอเคแล้วนะครับ เริ่มที่จะฟื้นแล้วนี่ดอกกระชายนะครับผม หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับดอกกระชาย ตรงนี้เมื่อก่อนน้ำมันขึ้นถึงนะครับนี่นี่นี่ น้ำอันนี้เป็นร่องที่ผมขุดไว้นะครับ ขุดเพื่อที่จะให้น้ำมันเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ไปเก็บไว้ที่อ่างตรงนู้นนะครับผม กะว่าจะเลี้ยงปลาพอสุดท้ายแล้วมันไม่มีน้ำ นะครับนี่นี่ น้ำมันก็แรงลงมาครับเนี่ย ถ้าเป็นทุ่งนาก็พอได้ดักหลุมวิ่งนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นกระชายนะครับ หัวกระชายที่ที่ผมขุดเอาแล้วก็มันมันมันเหลือที่ว่าเป็นหัวที่ว่าใช้ใช้ได้อยู่นะครับ กระชายที่ที่ฝีมือผมเองนะครับปลูก เดี๋ยวก็ต้องเวลามัน มันแตกมันอะไรก็ ก็คงจะต้องเอาปลูกเพิ่มนะครับปลูกเพิ่มเพราะว่าที่นั่นผมใช้ต้นนะครับใช้ต้นปลูกอย่างเดียวแต่ว่าหัวนี่ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับนี่เริ่มเริ่มที่จะแตกหน่อแล้วนะครับกระกระชาย เนี่ยครับที่เขาซื้อกันนะครับตรงนี้ราคาดีหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็ตั้งไว้ก่อนให้มันงอกนะครับเดี๋ยวเอาไปปลูก นะครับ นี่บริเวณนี้นะครับผม เป็น ที่ที่ผมปลูกผักกูดล้วนๆนะครับตรงนี้แต่ว่านี่ผม <coughs> เอากระชายมาลงหมดแล้วนะครับเป็นดินทรายนะครับขุดง่ายนะครับเวลานั้น เวลาจะเอา หัวมานะครับนี่น้ำไหล น้ำยังไม่เยอะ ไม่ค่อยไหลมานะครับผม ดูความแรงของน้ำที่มันกัดเซาะตะลิมตะลิ่งนะครับ นะครับผม ความแรงของน้ำ <coughs> ก็ กล่าวว่าฝั่งโน้นนะครับผมก็ลงแล้วแต่ว่ามันยังยังไม่หมดนะครับเพราะว่าไอ้ ที่ตัดหญ้าเนี่ยมันลื่นนะครับยืนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ พื้นที่ลาดชันนะครับ นะครับนี่ ต้นพงต้นไผ่หวานนะนี่ผมว่าจะกำจัดอยู่นะเพราะว่ามันกินพื้นที่เยอะแล้ว ครับนี่ต้นผักหนาม นะครับนี่ ผักหนามด่าง <laughs> ใบใหญ่มากนี่ผมก็เอามาขุดมาปลูกหลายปีแล้วครับนี่แต่ว่าไม่เคยได้กินนะครับนอ นะครับเอามาเพาะพันธุ์ไว้นะครับใบสวยงามมากนะครับผัก ผักหนามผักหนาม ตรงนู้นก็เมื่อก่อน จะเลี้ยงปลาครับทีหลังน้ำมันเก็บไม่อยู่ครับ ดู นี่ที่ที่ว่าผมปลูกกระชายเมื่อวันที่ วันเมื่อวันที่สามนะครับบริเวณตรงนี้วันที่สาม นะครับนี่นี่กระชายกระชาย นี่ครับสวนกระชายผม ไร่กระชาย หน่อไม้ก็เริ่มที่จะบินแล้วนะครับนี่ หน่อไม้หน่อไม้ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดทิ้งหมดนะครับผมไม่อยากไว้ให้มันมากนะครับ อันนี้หน่อใหญ่ หน่อเล็กๆก็ นะครับอยู่ด้านใน นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยครับวิถีชนคนพ่อสวนนะครับผมก็ยังอยู่อย่างนี้ครับ นู่นนะครับฝั่ง ฝั่งคลองฝั่งนู้นนะครับที่เตียนเตียน นะครับผมก็ได้ปลูกกระชายครับเมื่อวันที่สองสิงหานะครับวันเกิดน้องชายผม นะครับ ก็อาจจะไม่ชัดนะครับมันซูมมาไม่ค่อยถึงนะครับนั่นคือกระชายเหมือนกันนะครับ ดูมันเขียวไปหมดนะครับเวลาฝนตกนะครับทำอะไรไม่ได้ นะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะ ตัดหญ้าอีกแล้วก็จะเอากระชายที่เป็นหัวพวกนี้นะครับลง นะครับลงปลูก นะครับผมนี่บรรยากาศ นะตอนนี้นะครับวันนี้วันที่ หกนะครับหกวันศุกร์ เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าตีห้าครึ่งบ้านผมนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ส่งข้อความถามไถ่กันมาว่าหายไปไหนหายไปไหนนะครับผมก็ยังไม่ได้หายนะครับยังอยู่ที่เดิม นะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยด้วยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม นะครับ ก็ถ้าฝนไม่ตก นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับโน่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าฝนตกเยอะนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมก็ คิดว่าทุกคนคงจะเห็นใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ผักเลี้ยงหน้าผัดพอดีเลยนะครับ ผักเลี้ยงผักเลี้ยง นี่นะครับนี่ พอดีผัดเลยนะครับนี่พอดีกิน